เพิ่งผ่านพ้นไปกับโฟร์ควีน
ครับ ครับ
คอนเสิร์ตพี่ก้าวก็ไปเชียร์มาเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับ ดูมาครับ ใช่ครับ สนุกมากเลยครับ
เออ
เออมีซีนประทับใจไหมคะจากแฟนของเรา
โอ๊ย เยอะแยะเลย
เออ
โอ้โฮ ใครไม่ได้ไปดูนี่เสียดายแทน
พลาดนะ
เออ
เสียดายแทน ใช่
ช็อตที่เขานั่งบนแก้วแก้วแชมเปญแล้วขึ้นมานี่เป็นไง
โอ้โฮ ตอนนั้นนะ
เออเออ
ผมไปเข้าห้องน้ำพอดี
อ้าว
ล้อเล่น ล้อเล่น
อยู่ดิ
อยู่ อยู่ผมต้องดูอยู่แล้วโชว์เป็นโชว์เดี่ยวของเขา
อยู่ เออ นี่
เออ
ใช่ สนุกมากครับ
เออ
ว้าวไหมว้าวไหม
ว้าว ว้าวเลยแบบ โอ้โฮ Summer Girl เงี้
นี
เออ
ยเงี้ย แบบดี
่
ๆ แบบ
เออ
เท่มากครับ
ชุดเออ ชุดล่ะชุดล่ะเห็นแล้วหึงไหมฮะ
ไม่ๆๆๆทำไมอะ
ไม่ห่วงเลยเหรอ
มัน
ชุดเขาเซ็กซี่นะ
อ๋อเซ็กซี่เหรอ โอ้ปกติ
เออ
ปกติอยู่บ้านก็แต่งอย่างงี้
จริงเหรอ
ใช่ ๆๆ
glitter แบบนั้นเลยเหรอ
เนี่ยเดิน ไปเดินห้องเดินห้างก็แต่งเหมือนกัน
อย่างนั้นเลย
วิบวับวิบวับ
ใช่เป็นเรื่องปกติ ใช่ครับ
เออ
เออ
ใช่
เออ
น่าจะไม่ปกติอะตอนนี้
ๆ ครับ ฮะ แต่สวย สวย สวย สวยทุกคนเลยใช่
<laughs> เออ
แต่ว่า
เออ
อ่า มันก็ อืม อ่าใช่
เออ <laughs> เดี๋ยว
อ่า อืม
อ่า
ก็ต้องมา ก็คง ก็คงต้องอย่างนั้นใช่
เพราะว่าผู้หญิงทุกคนบนโลกมันไม่สวยสำหรับเราแล้วเนาะ
สวย สวยทุกคนแหละ
เออ
อืม
ทุกคนก็มีความสวยที่แตกต่างกันไป
เออแต่สวยสุดคือใคร
อืม
แต่เราก็ เราก็ชอบของเราแบบนี้ไง
อ่า
ใช่ไหม
เออ
แต่บนเวทีนี้คือต้องให้ใครที่หนึ่งคะ
ใช่ๆ อะไรนะครับ
บนเวทีต้องให้ใครที่หนึ่ง
โอ้โฮ แน่นอน พี่โอ๊ต ปราโมทย์ วันนั้นเพราะว่า
เฮ้ย
ไม่ คือเพราะว่าเขา
เออ
เขา
มาแทนมาแทน
มาเขาเรียกว่าอะไรอะมากอบกู้
มาช่วยมาช่วย เออ
สถานการณ์ไว้ได้ ก็คือแบบว่า
อา
แต่ชื่นชมมาก เพราะว่าพี่โอ๊ต โอ้โฮ ซ้อมแค่วันนั้นเลยมั้ง แล้วก็เล่นเลย
เออ
แล้ว โอ้โฮ เขาตลกมาก ฮามาก
เออแล้วถ้าเป็นเก้า
อืม
ยอด
Retrospect อ่ะ
ถ้าเป็นผมเหรอครับ
เออ
เอ่อ ไม่น่าเป็นผมอยู่แล้ว เพราะว่าไม่น่าเหมาะกับคอนเสิร์ตเขาใช่ครับ
เอาหลายคนจะลุ้นนะว่าเออเก้าจะมาเป็น guest ให้วีหรือเปล่า
ไม่ได้สิ มันก็ ไม่งั้นมันก็จะแบบ โอ้โฮ ไม่ได้หรอก ใช่
<laughs>
เพราะเขาเพราะเขาไม่เลือก
เล็กเหรอ
เรา เขาไม่ได้แบบ เออ แต่ผมอะ จริง ๆ อะ นั่งดูข้างล่างก็มีความสุขแล้วก็
อืม
เออ
ดีใจกับ อ่า ทั้ง สี่ คนด้วยนะครับ ทำไม ทำไมเรามาสัมภาษณ์เรื่อง โฟร์ Queens เฉยเลยเนี่ย
หนังสัมไปแล้วหนัง
เออ
อาโอเคๆก็
สัมภาษณ์ไปแล้วเออ
อ่า ดีใจยินดีด้วยกับ อ่า ศิลปินหญิงทั้ง สี่ ท่านเลย เพราะว่าผมว่ามันหายากนะ การที่แบบ generation เดียวกัน แล้วแบบต่างคนก็ต่างมีผลงานของตัวเองเป็นเดี่ยว อย่างเงี้ย แล้วแล้วได้มีคอนเสิร์ตใหญ่แบบนี้มัน
อืม
แล้ว แล้วใหญ่มากจริง ๆอะ
เออ
อืม
ก็ผมก็ชื่นชม แล้วก็อยากให้ทุกคนก็ติดตามพวกเขาต่อไปอะ
อืม
เออแต่
ใช่
จริง
แต่มีดราม่าเต็มทวิตเตอร์เหมือนกันนะ
เหรอครับ
เออ
แบบบัตร เรื่องบัตรเหรอ หรือว่า
เออเรื่องแบบว่าเข้างานช้างาน late อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ผมไม่ทราบเหมือนกันครับ
เห็น เห็นมีคนถ่ายคลิปก้าวว่าก้าวเดินหาทางเข้าเหมือนกัน
อ่า ใช่ครับ ใช่ครับ
เออ
มันแบบว่า แต่ของ
คนเยอะคนเยอะ
อา ใช่ ๆ ๆ เพราะว่ามัน มันเหมือน ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นระบบหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ครับแต่ว่าก็ผมไม่ได้เอ่อทำงานอยู่ที่นั่นผมไม่เลยไม่ไม่ไม่สามารถแจกแจงรายละเอียดได้นะครับผม
เออ เออ ไม่รู้รายละเอียดเออ
ก็ไปถามคนจัดนะฮะ
อาว่าเกิดอะไรขึ้น
ใช่ครับผม ผมก็ตอบไว้ตรงนี้เลยว่าผมไม่เกี่ยว
เออ
ครับ
<chuckles> ออกตัวก่อนเลย
ผมไม่รู้เรื่องไงไม่รู้จะ
เออ
เออ ๆ
ตอบยังไงใช่
อา
เออๆ
no comment ครับ
อา
ใช่ครับ
ก่อนจะมีคอนเสิร์ตมันมี drama ของพี่สาว อะไรเงี้ยได้
ครับ
วี อา วีเขาเครียดไหม?
ก็เช่นกันครับผมไม่ไม่เกี่ยวเลยครับ
ไม่รู้
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ที่ที่ผมจะพูดเรื่องนี้ไม่เกี่ยวเลยใช่ครับ
เออ
เออ
เรา เราได้เห็นไหม พอ พอแบบในทวิตมันเยอะมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ย มีได้ผ่านตา อะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม?
ไม่ได้ขนาดนั้นครับใช่ใช่เพราะว่าผมก็ไม่ผมก็เล่นสวิตเก่งซะด้วย
อืม อา
ทีนี้ก็โอ้โหสไลด์กันไปมั่วก็ทีนี้ก็
ว้าวุ่นเลย
อ่า
ว้าวุ่น
อยู่ไปลบ account ตัวเองเฉยเลย
อ้า
อ้าว
อ้าวมันก็
ว
อะไรอย่างนั้นใช่
อ้าว
เขา
ใช่
อะไรวะเนี่ย <chuckles> ไม่มีช่องทางอะไร
หมดช่องทางโพรโมตให้แฟนแล้วน่ะ
ไม่แต่ Twitter ผมไม่ค่อยเล่นอยู่แล้ว
แล้ว เออ
เออ
เดี๋ยวนี้มันเรียก Twitter แล้วนี่เขาเรียก
เออ เออ
X X
X
เออ
เออ
เออเปลี่ยนทำไมก็ไม่รู้
เออ
เฮ้ยอย่าไปพูด
งงเหมือนกัน
อันนี้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
กับเขาเดี๋ยว
ต้องไปถามเขาเหมือนกัน
เออเออ
เออเปลี่ยนทำไมวะ
<chuckles>
แม่งไอเราก็
ซึ่งเรื่อง drama เราก็
เออ
หาสีฟ้าก็หาไม่ค่อยเจออยู่แล้วใช่
หาไม่เจอแล้วทีนี้
เป็นสีดำ
ทีนี้ก็โอ้หนักกว่าเดิมอีก
เออ
พอ background หน้าจอสีดำไง
เออ ๆ
โอ้ทีนี้กลืนเลย
หาไม่เจอเลย
หาไม่เจอ
เออ อันนี้เล่าให้ฟัง
ครับ
เล่าให้ฟังเฉย
ถามว่าอะไรนะพี่เมื่อกี้
เรื่อง drama ถามถึงเรื่อง
ๆอันนี้คือระบายระบายหรืออะไร?
ไม่เกี่ยวไม่ไม่มันไม่เกี่ยวกับผมใช่
drama เออ อา
เออ
ๆ
ครับ
เออ
ๆจริง ๆ เก้า เก้าเคยสงสัยไหม เวลาที่วีเขาขึ้นคอนเสิร์ต หรืออะไรทำไมเขาถึงไม่เลือกเราไปเป็น
ครับ
Guest
เออ
สักงานเดียว
อ่า จริงๆผมว่ามันอ่ามันก็คงเป็นเรื่องความเหมาะสมละมั้ง
เออ
มั้งนะ
หรือเขาเข็ดจากคอนเสิร์ตก้อย
เออ
นัตตี้ดรีมหรือเปล่า?
อันนั้นอันนั้นมันไม่ได้เลือกไง
อันนั้นบังคับ
อ่าใช่คือก้อยนัตตี้ดรีมเขาเลือกเพราะว่าเป็นคอนเสิร์ต
เออ
อ๋อ
เขาไง
เออๆ
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
เออแต่คอนเสิร์ตเดี่ยวเขาเปิดอัลบัมเขาก็ไม่เลือกเรา
อ๋อวีไม่ได้เลือก
ให้เรามานั่งข้างล่าง
เก็บไว้เก็บไว้สักแบบประมาณครบรอบสี่สิบปี
เออ
Violet Voltier อาจจะได้ขึ้นใช่
อา
น้อยน้อยน้อย
ประมาณนั้น
แล้วขึ้นไปทำอะไรอะเก้า
เรารอถึงตอนนั้นเลยเหรอ?
ขึ้นไป <laughs> ไถวีลแชร์เล่นอะไรครับเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน
เฮ้ยอะไร
มีมีคุยแบบ
เล่น
เออ
น้อยใจไหม
ไงล่ะเนี่ย
เออ มันน้อยใจบ้างไหม?
ว่าเอ้ย เราก็เป็นนักร้องนะเว้ย
เออ
อ่า
เออ
ผมอยากว้ากให้คุณครับ
ไม่ไม่ไม่ ก็จริงๆอ่ะคือเราเวลาเราไปดูอย่างเงี้ยเราก็เราก็มีความสุขเราก็นั่งดูข้างล่างเราก็ได้เห็นครบองค์ประกอบไง
อืม อืมๆ อา
เวลาเราไปเป็น guest เนี่ยพี่รู้ใช่ไหมว่ามันแทบจะไม่ได้ออกมาดูหรอก
อา ใช
อืม
มันก็จะได้อ่าเขาเรียกว่าอะไรอยู่หลังเวที standby อะไรอย่างนั้น
่ อื ม ๆ ๆ อืม
ผมก็ได้ได้นั่งดูมันก็ดีใช่
แค่ดูภาพรวมก็พอใจแล้วเออแบบ
ใช่ใช่ใช่ก็เป็นกำลังใจให้อะไรเงี้ยครับ
เออ แบบนี้ถ้า Retro มีคอนเสิร์ตจะเอาเขาไปเป็น Guest ไหม?
อืม
ก็ไม่แน่เพราะว่าเป็นงานกลุ่มเพราะฉะนั้นก็ต้องถามวงด้วยเหมือนกันนี่เป็นไงล่ะเป็นไงเป็นไงเป็นไง
เออ อา เออโยนโยนให้คนอื่นไปก่อน
เป็นไง
นี่เราก็เลือกได้
ไม่รู้อะ ก็เราก็ไม่ก็ไม่ได้เลือกได้ขนาด
เออ เออ เอ
เออ
นั้นใช่
อเออ
ใช่ใช่
ระวังคำพูดมาก แล้วกลัว
ใช่ใช่
กลัวมีปัญหาตอนกลับบ้านหรือยังไง?
ไม่มีไม่มีก็คืออ่าโอ้ก็ถ้าสมมุติเรโทรมีคอนเสิร์ตใหญ่ใช่ไหม
เออ อา
อ่าก็ ก่อนอื่นเลยให้มันมีก่อน หมายถึงว่าถ้าถ้ามีปุ๊บโอ้โหจะดีใจมาก
เออ
เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่ทุกคนทำได้ก็คือไปฟังเพลงของ
เออ
Retrospect ก่อน
เอ
นี่
เยอะ
อ
เออ
ๆ ออกเพลงใหม่มา วนดูไปอย่างนั้นอ่ะให้ให้ยอดวิวมันทะลักเลย
เออ วน ๆไป เออ
เออ
แล้วก็คุณก็นั่นแหละ
อา
ถึงเวลามันก็จะได้มีอ่าอะไรที่คุณ
มีคอนเสิร์ต เออ
อาจจะสนุกได้มากกว่าเดิม
อืม
รอนะฮะ
อืม
เออ
ครับผม
อ่ะ
ภูมิใจไหมคะ คนรักแฟนเราเยอะขนาดนั้น
ครับ
หมื่นห้าพัน คนเต็มไปหมด
ดีใจดีใจดีใจด้วยใช่
อืม
ก็โอ้โหเรา มันมันมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นหมุดหมายสำคัญเลยนะ ของวงการเพลงไทยอะไรอย่างเงี้ย ที่แบบที่ศิลปินหญิงเดี่ยวแต่ละคนแบบ คือมีหลายสไตล์ด้วย แล้วก็เขาก็มามามาทำคอนเสิร์ตร่วมกันมันมันมันได้เห็นว่าแบบเออเนี่ย ตอนนี้วงการเราแบบโอ้โห
เออ
คือมันแข็งแรงมาก
อืม
เออ
มีมีแฟนเพลงที่หลากหลาย แล้วก็เขาก็มีทางไปของเขาที่แบบสวยงามอ่ะ
อืม
แล้วก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเป็นผลกำไรของคนฟังอย่างเราใช่ครับ
มันมีแบ่งค่ายด้วยเนาะ อะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 จริงๆเขาแบ่ง
เขาแบ่งอา
ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้คือเขารวมกันเฉยๆ
ๆ ๆเขาแบ่งค่ะ เขารวมกันเฉยๆได้
ใช่ครับใช่ครับ
เก้า
ใช่ครับ โอเคไม่ได้อะไรเลย
โอเค ไม่